เขาชอบพีชชี่แล้วเหรอ ไม่ เออ ชอบพีชชี่สิ คุณรู้ไหมว่า iron อยู่ที่ไหน อ๋อหรือคุณรู้ พาพีชชี่ไปหน่อยสิ ปลูกยังไงอะ <laughs> ปลูกยังไงอะทุกคน Test test สวัสดีค่ะทุกคนขอต้อนรับเข้าสู่ช่องพีชชี่นะคะ วันนี้เราก็กลับมาอยู่ในเกม Minecraft กันอีกแล้วนะคะ episode ที่แล้วก็ไม่ episode ที่แล้วก็ห่างหายกันไปนานเลยนะ <laughs> เรายังไม่ได้สร้างบ้านเลย ฉะนั้นวันนี้พีชชี่ว่าเราจะมาสร้างบ้านกันนะคะ ถ้าทุกคนพร้อมแล้วก็อย่าลืมกด subscribe เป็นกำลังใจให้พีชชี่ด้วยนะคะ แล้วก็กดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปต่อไปในอนาคตนะคะ โอเค เรากลับมาเริ่มกันเลย โอ้ไม่ของพีชชี่เต็มแล้ว เอาเอานี้ออกแล้วกันเนาะ แล้วก็อันนี้ด้วย แล้วก็อันนี้ด้วย เอ่อ มีอะไรที่พีชชี่ต้องโยนอีกไหม ที่เหลือน่าจะยังเก็บไว้ได้นะคะอ๋อหมู พีชชี่ต้องฆ่าหมูดีไหมเนี่ย ไม่เป็นไรพีชชี่มีอาหารอยู่ โอเคพีชชี่ว่า โอ้มีลาวาด้วยทุกคน พีชชี่ว่านะ พีชชี่อยากสร้างบ้านตามแบบแถวๆนี้เพราะอะไรรู้ไหมเพราะว่าเราสามารถไปนรกได้ เพราะว่ามันมีลาวาอยู่ตรงเนี้ย เอ่อ อืม พีชชี่มีออมพีชชี่ไม่น่า craft เลยอะไม่น่า craft ขวานเลยเพราะพีชชี่จะได้ตักลาวาไปด้วย เราจะสร้างบ้านหรือเราจะขุดเหมืองดีอะเรากลับไปที่เอ่อ village ใหม่แล้วกันเนาะ ระหว่างทางก็เก็บ stick ด้วย เผื่อเอาไว้ใช้กระต่าย ทำไมไมค์ครับมีเพลงที่แบบ เป็นเพลงที่แบบว่าทำให้พวกเราผ่อนคลายได้เลยนะเนี่ย เพลงแบบเพราะเพราะ ดิ้ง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 โอเค <laughs> โอเคพี่ชูวันนี้เราสร้างบ้านกันก่อนดีกว่าเนาะ เราจะสร้างบ้านแถวนี้ดีไหมคะทุกคน อืมเขาบอกว่าถ้ามันมี villager จะมีซอมบี้เกิดเยอะๆ ดีออกนะ โอ้แล้วก็มีเหมืองด้วยพี่ชี่ว่าเราสร้างบ้านแถวนี้ดีกว่า เราจะสร้างบ้านตรงไหนดีล่ะ ตรงไหนดีนะ เราไปสร้างตรงนู้นดีกว่า ตรงนี้มี เอ็น พี ซี เต็มไปหมดเลยนะ กิ้งกัง โอเค วันนี้เราจะสร้างบ้านกัน เราจะสร้างบ้านด้วยไม้หรือหิน หรือปูน หรือว่าขนแกะดีนะ พี่ชี่ว่าเราสร้างด้วยไม้แล้วกัน เอ๊ะแล้วเราจะสร้างบ้านให้มันสวยๆยังไงดี hmm โอเค พี่ชี่สร้างแบบปกติก่อนแล้วกันเนาะ อย่างนี้ละกันหนึ่งสองสามสี่ห้าหนึ่งสองสาม สี่ห้า เอ่อ เนี่ยประมาณนี้ละกัน โอเค พี่ชี่พี่ชี่ไม่ต้องสร้างใหญ่ขนาดนั้นนะ เพราะพี่ชี่อยู่คนเดียว โอเค เอ่อ ประตูอยากเออ ประตูมันจะไม่อยู่ตรงกลางนะสิ อ๋อ โอเค ไม่เป็นไร มีประตูเดียวก็ได้ แล้วเราก็ โอ้ my god แล้วพี่ชี่จะสร้างบ้านยังไงเนี่ย แบบนี้เหรอ เดี๋ยวนะพี่ชี่ <laughs> นี่มันบ้านที่น่าเกลียดที่สุดเท่าที่พี่ชี่เคยสร้างเลย โอ้ my god ใครก็ได้ที่สร้างบ้านเก่งๆมาสร้างบ้านให้พี่ชี่หน่อยสิคะพี่จะทำประตูด้วย พี่ชี่มีประตูเลยอะโอเค ก่อนอื่นเราต้องวางกล่อง craft ก่อนนะคะ แล้วเราก็วางเตียงด้วย เออเตียง โอเค เตียงนอนตรงนี้แล้วกัน แล้วก็กด spawn point ด้วย อืมพี่ชี่ยังไม่มีหลังคาเลย พี่ชี่ว่าไปตัดไม้เพิ่มดีกว่า ทำไมอยู่ๆเพลงหยุดอะพี่ชี่ไม่ชอบเลยเวลาเพลงมันหยุด มันรู้สึกแปลกๆยังไงก็ไม่รู้ อ๋อ ไม้มันไม่เหมือนกับไม้ที่พี่ชี่อยากได้นี่อ๋อต้องไม้ข้างบนนู่นอ๋อสวัสดีค่ะคุณไก่ ฮัลโหล โอเค เราต้องรีบนะคะเพราะว่าพระอาทิตย์อยู่ข้างบนแล้วแสดงว่าเราเลยเอ่ออีกแค่ครึ่งวันเองนะคะ อันที่จริงพีชชี่จะเอา pumpkin ไปด้วย เราจะได้ทำ iron golem นะคะ หรือทำ pumpkin pie ก็ได้ อึ๊บ อึ๊บ เอออ้าว โอเค เราถึงต้นไม้กันแล้ว ฉะนั้นเราต้องตัดต้นไม้นะคะ นี่จะเป็น episode ที่น่าเบื่อหน่อยนะ แต่ว่าพีชชี่ต้องการมาสร้างบ้านนะคะ ฉะนั้นถ้าใครมีไอเดียบ้านสวยๆ ก็ส่งมาให้พีชชี่ใน Discord ก็ได้นะคะ แล้วพีชชี่จะค่อยๆเปลี่ยนบ้านพัฒนาบ้านตัวเองนะ <laughs> ตอนนี้จะเป็นกระท่อมเล็กๆอยู่นะคะ ใครอยากให้พีชชี่สร้างบ้านแบบไหนก็อย่าลืมส่งมาใน Discord พีชชี่นะ เอ่อไม้นี่เอาไปทำแบบเป็นฟืนก็ได้ เรายังไม่มี coal เลยนะ เราจะทำไฟยังไงเนี่ย ปั๊บปั๊บปั๊บโอเค เอาต้นนั้นด้วย เอาให้หมดเลย พีชชี่ต้องตัดไม้นะคะ พีชชี่ต้องตัดไม้ทำลายป่า เพราะว่าพีชชี่ต้องการไม้เอามาสร้างบ้านนะคะ ไม่มีไม้แล้วก็จะซวยกันหมด <laughs> อ่ะดูสิ ใบไม้มันลอยอยู่บนอากาศด้วย ตลกจังเลยนะ โอเค โห โอ้ เราแบบทำเลได้ดีมากเลยนะ ดูสิ มีน้ำ มี villager แล้วก็มี forest มีแบบป่า แล้วก็มีลาวาตรงนู้น โอเค พีชชี่ต้องค่อยๆลง วันหนึ่งเจ้าม้าพวกนั้นจะเป็นของพีชชี่ให้ได้เลย คอยดูนะ โอเค เรากลับมาที่บ้านที่น่าเกลียดที่สุดอีกแล้ว ทำไมบ้านพีชชี่มันน่าเกลียดอย่างนี้เนี่ย พีชชี่อยากได้บ้านสวยๆเหมือนคนที่เขาสร้างบ้านเก่งๆอ่ะ เออ โอเค เราควรจะทำหลังคาแบบไหนดีนะเออ แล้วพีชชี่จะสร้างบ้านยังไงดีล่ะ มันไม่สวยเลยอ่ะ ทำยังไงดี อ่าได้สามประตูแน่ โอเค ไว้ตรงนี้อันนึง <laughs> ตลกจังเลยอ่ะ ไม่มีหลังคา อ่า โอเค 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 อืม แล้วเราจะทำหลังคายังไงดีอ่ะ โอ้ ดูพวกเขาสิบ้านสวยๆกันทั้งนั้นเลยอ่ะ โอเค ไม่เป็นไร พวกเราก็ต้องทำบ้านของพวกเราเองนะคะ ไว้อย่างนี้ เอ่อ แล้วก็เราก็ต้องสร้างบ้านสวยๆนะคะ เพราะว่าเราจะต้องไม่แพ้คนอื่นนะ บ้านเราจะต้องสวยให้ได้เลย โอเค <laughs> พีชชี่สร้างบ้านได้น่าเกลียดที่สุดเลยอ่ะ โอเค เอ่อ ไม่ พีชชี่ไม่อยากลง เอ่อ มีดินไหมอ่ะ พีชชี่ขี้เกียจแบบพังไม้ พีชชี่อยากต่อตัวขึ้นไปอ่ะ อ้อ คุณแกะ สวัสดีค่ะ อันนี้จริง เราต้องไม่ลังเลนะคะ เราจะต้อง เอ่อ สร้างบ้านต่อไปนะคะ โอเค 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 เสร็จแล้วเราก็ต้องทำหลังคาถูกไหม อันนี้ไว้ตรงนี้ พีชชี่ทำแบบไหนดี พีชชี่ทำแบบนี้แล้วกัน เอาง่ายๆเลย <laughs> เป็นบ้านที่น่าเกลียดมากๆเลยทุกคน <laughs> โอ้ แล้วข้างในมันก็จะมืดมากๆเลย พีชชี่อยากรู้จังนะว่า episode ที่ยี่สิบ ถ้ามันมีนะ เราจะได้บ้านแบบไหนกันแน่ <laughs> อาจจะเป็นบ้านที่สวยกว่านี้ก็ได้ โอ้โห มันมืดมากเลยทุกคน <laughs> โอเค วันนี้พีชชี่ไม่มีไฟอ่ะ ขอทำไฟแป๊บนึงนะคะ โอเค เราได้ไฟมาแล้ว แล้วเราก็ปักไว้ไหนดี ปักไว้ตรงนี้แล้วกัน อ่า โอเค <laughs> เทียนว่าที่น่าเกลียดมากๆเลยอ่ะ คุณ villager มาเยี่ยมบ้านพีชชี่ไหม <laughs> บ้านพีชชี่ไม่มีอะไรเลยดูสิมันโอ้มันเหมือนคุกเลย <laughs> มันเหมือนคุกเลยมันน่าเกลียดมากอ่ะเรายังนอนไม่ได้พีชชี่ทำกล่องดีกว่า กล่องทำยังไงแล้วนะทำอย่างนี้หรือเปล่า เอ๊ะ โอเคเราได้กล่องมาอันนึงแล้ว เสียงอะไรอ่ะอ๋อน่าจะเสียงม้าเนาะ แล้วตรงนี้ดีกว่าอืม น้องพีชชี่จะเก็บของไปให้หมดก่อนนะพีชชี่ว่าทำกล่องใหญ่กว่านี้อีกดีกว่านะเราจะได้เก็บของได้เยอะกว่านี้นะคะแล้วเราจะเอาโอ้เรามีอันนี้ด้วยนี่พีชชี่ลืมไปเลยอะ เราไปจับม้าได้ไหมอะ ม้าจ๋าพีชชี่ต้องดูก่อนนะว่าม้าตัวไหนมันมี มันมีเอ่อมันมีหัวใจเยอะๆนะคะอันนี้ก็หัวใจนิดเดียวอย่าได้หัวใจอ๋อนี่ไงอันนี้มีหัวใจสองขีดเพิ่มมาด้วยใช่ไหมอันนี้ก็หัวใจปกติ แล้วตัวนี้ล่ะ มีหัวใจกี่อันหัวใจอันเดียวแล้วเธอล่ะอย่าเพิ่งกลับมาก่อนชี้อยากรู้ เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะกลับมานี่ หืม ม้าตัวนี้ไม่ค่อยสวยเลยอ่ะมีจุดๆๆด้วยอ่ะชี้ว่าม้าตัวนั้นสวยกว่าอีกนะ ขอขึ้นหน่อยสิ ฉันขอเธอนะ ฮัลโหล เอ้ย เชื่อฟังพีชชี่สิพีชชี่เป็นเจ้านายที่ดีนะ พีชชี่เป็นเจ้านายเธอที่ดีที่สุดเลย อย่าดื้อนะ ได้ไหม เขาชอบพีชชี่แล้วยัง เขาชอบพีชชี่แล้วเหรอไม่ เออชอบพีชชี่สิ พีชชี่เป็นเจ้านายที่ดีพีชชี่สัญญาไม่ รักฉันหลงฉันไม่โอ้โหทำไมเขาดื้อจังเลยเนี่ย ขอ โอ๊ยทำไมเขาไม่ชอบพีชชี่แล้วล่ะ จะมืดแล้วนะดูสิ รักพีชชี่สักทีสิเธอต้องกินอะไรหรือเปล่าเนี่ย <gasps> yes ได้แล้วโอเค <laughs> yes วิเราได้เพื่อนสนิทแล้วนะคะเราได้ best friends forever โอเคพีชชี่ลองลงกันนะเราไปนอนกันดีกว่ามันมืดมันมืดตื้อๆเลยโอเคเราดีใจจังเลยได้เอ่อได้ม้ามาแล้วนะคะเราจะขี่ไปที่ไหนดีนะโอเคแต่ก่อนอื่นนะคะพีชชี่ไม่อยากให้ม้าพีชชี่มันหนีไปไหนนะฉะนั้นพีชชี่จะทำรั้วก่อน เอ่อแป๊บนึงนะ รั้วมันทำยังไงแล้วนะพีชชี่ลืมแล้ว อย่างนี้หรือเปล่านะเอ่อเดี๋ยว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 พีชชี่ลืมไปแล้วอะ so fence อ่านี่ไง อืมโอเค ได้สามมันเองเหรอบ้าไปแล้วนะโอเค ไม่เป็นไรไม่เป็นไรพีชชี่ว่าเราน่าจะทำได้อีกนะคะ เอ่อพีชชี่ต้องใช้อันนี้ด้วยหรือเปล่า พี่ต้องใช้อันนี้อันนึงใช่ไหมอะ เอ่อแล้วพีชชี่ต้องใช้ แล้วไม้ปกติต้องทำยังไงอะอ่ะโอเคแต่โอ้ <laughs> สีมันก็ไม่เหมือนกันทุกคนดูสิมันแย่ที่สุดเลยโอเคแต่ว่ามันก็น่าจะใช้ได้อยู่นะคะชี่จะทำรั้วให้ม้าพีชชี่อยู่นะ รั้วตรงไหนดีเอาใกล้ๆบ้านพีชชี่ดีกว่าหนึ่งสองสาม หนึ่งสองสามโอ้ my god <laughs> รั้วนิดเดียวเองเราต้องทำเราต้องทำรั้วให้เยอะกว่านี้นะคะโอเคเราได้มาอีกหกอันแล้วนะ เอาม้าพีชชี่หายไปไหน อ๋อโอเคม้าอยู่นู่นโอเคหนึ่งสอง หนึ่งสอง แล้วก็ หนึ่งสอง ไม่มันหมดแล้วเหรอโอเคไม่พี่เชี่ยวนี้ก็ได้ ปึ๊ พี่ชี่ต้องใช้อีกอันนึงอะสิ เฮ้ยเปลืองจังเลย สวัสดีค่ะคุณอ่าคุณวัวอ่ะอ่ะ เฮ้ย ไม่มีมารยาทเลยนะ โอเค เอ่อพี่ชี่ว่าไว้ตรงไว้ตรงนี้แล้วก็ไว้ตรงนี้ดีกว่า โอเค อ๋อ <laughs> มันสวยมากๆเลยนะทุกคน บอกสิว่ามันสวยเพราะพี่ชี่คิดว่ามันเป็นบ้านที่สวยที่สุดเลยดูสิมันมีหลายสีด้วย ชี่ว่าเราต้องใช้ต้องใช้โคเพื่อมาทำอ๋อเดี๋ยวพี่ชี่มีไฟอยู่ในตัวดิ <laughs> ชี่งี่เง่าจัง โอเค เราเอาไฟไว้ตรงไหนดีไว้ข้างในดีกว่า จะได้ไม่มืดนะคะ มาจ้าเข้าบ้านมานี่จะเป็นบ้านใหม่ของเธอนะจ๊ะ ฉันไม่อยากให้เธอหายไปไหน เธอมีแบบ Diamond Armor ด้วย วิเอ้ย เข้าไปสิ เอ๊ะ โอเค โดดเข้าไปก็ได้ โอเค หวังว่าเธอจะไม่โดดออกนะจ๊ะ เราจะตั้งชื่อม้าตัวนี้ว่าอะไรดี อืม เดี๋ยวพี่ชี่ค่อยคิดแล้วกัน เอ่อ เจ้าม้าน้อยอยู่เฉยๆนะ เดี๋ยวนี้พี่ชี่จะ ก็วันนี้พี่ชี่สร้างบ้านเสร็จแล้วใช่ไหมชี่ไม่รู้จะทำอะไรดีอะ เอ่อ <laughs> พี่ชี่ก็ไม่รู้จะทำอะไรดีแล้วนะเนี่ย เอหรือว่าเราจะไปขุดเหมืองดี เออพี่ชี่ว่าถ้างั้นเราไปขุดเหมืองเนี่ย เรา <gasps> ปลูกข้าวดีกว่า ใช่นี่ไง เรามีวีดด้วย พี่ชี่ว่าเราปลูกข้าวดีกว่า เราจะปลูกตรงไหนดีล่ะ ปลูกตรงอ้อปลูกตรงนี้ดีกว่า ฮึบอ้อพี่ชี่หิวข้าวงำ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 โอเค แล้วเราจะปลูกข้าวยังไงแล้วนะ ปลูกซิ ปลูก เอ๊ะ ปลูกยังไงแล้วอ่ะ หรือว่าต้องตัดอันนี้ออกก่อน อึบ ไม่ เอา เอามานี่ เออ ปลูกยังไงอ่ะ <laughs> ปลูกยังไงอ่ะทุกคน เออ โอ้ยพี่ชี่ลืมไป <laughs> มันต้องใช้ไอ้ที่ เออ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ที่ไถนาเหรอ อ่า นี่ไง เขาเรียกว่าโฮ <laughs> เขาเรียกว่าโฮนะคะทุกคน เอ่อ โฮมันมีสองความหมายนะคะ แปลว่าที่เกี่ยวข้าว แล้วก็อีกความหมายหนึ่งที่พี่ชี่จะไม่บอกทุกคนนะคะ ถ้าทุกคนอยากรู้ก็ไปหาเอาเองนะคะ แต่ว่าทำตรงนี้มันจะ safe เหรอทุกคน มันจะมีแบบคนมาเหยียบไหมอ่ะเอาจริงๆแบบนี้ก็มีแค่พี่ชี่เล่นอยู่คนเดียวอะนะ ไม่เป็นไร นั้นพี่ชี่ก็ทำเองก็ได้ เอ่อ หืม ชี่ปิดน้ำตรงนี้นิดนึง แล้วก็ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ แล้วก็โอ้มันไม่พอพี่ชี่ต้องใช้อีกอันหนึ่งเสร็จแล้วเราก็จะทำแบบนี้นะคะ เราจะปลูกข้าวสวยๆเต็มไปหมดเลยปุ๊บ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  อ๋อ อ๋อโอเค <laughs> ชี่ว่าปลูกอย่างนี้ก็ได้เนาะ อันนี้ของพี่ชี่นะ พวกเขาอย่ามาห้ามแย่งพี่ชี่เด็ดขาดนะ พี่ชี่จะปลูกพวกนี้เอง เอ้ยเรายังเหลืออีกสองอันไม่เป็นไรเราตัดหญ้าแถวนี้ก็ได้นะคะ โอเค ได้มาอีกสองอันแล้ว ปลูก สวยจังเลย และนี่คือฟาร์มข้าวของพี่ชี่นะคะ พี่ชี่คิดว่านะทุกคนวันนี้เราไปหา iron อีกดีกว่า เพราะว่าพี่ชี่อยากจะตักลาวามาเป็นเอ่อมาทำเป็น Nether นะคะ อันนี้พี่ชี่ให้นะ อันนี้เป็นเพื่อนคุณเดซี่ <laughs> พี่ชี่นึกถึงติช่าเลยอะ อ่ะเอาดอกเดซี่ไว้ตรงนี้ มาน้อยอยู่ตรงนี้นะอย่าไปไหนนะพีชชี่จะไปขุดเหมืองก่อนอืมขุดตรงไหนดีนะเฮ้ทำไมคุณติดตรงนี้กันหมดเลยมาพีชชี่ช่วยโอเค ข้างหลังจะได้ไม่ติดนะ ไป เดินไปซะสงสัยเมื่อกี้เขาพูดขอบคุณแน่เลย <laughs> โอเค โอ้ตรงนี้มี coal ด้วยพีชชี่ขุด coal ก่อนนะ พีชชี่ขุด coal ก่อนนะตรงนี้มันจะเป็น part ที่น่าเบื่อมากทั้งนั้นเดี๋ยวพีชชี่จะตัดออกให้นะคะ อึบ เอา coal มานี่โอเค เอาให้หมดเลยเย้ โอเค อ้อคุณ farmer คุณปลูกข้าวอยู่เหรอ มีอะไรให้ไหมโอ้โห รอก่อนนะพีชชี่ไม่รวยขนาดนั้นนะคะ <gasps> copper อีกแล้วอ๋อใช่หลายๆคนบอกว่าครั้งที่แล้วหลายๆคนบอกว่ามันทำเหมือนอะไรอะสายล่อฟ้าเหรอชี่ไม่แน่ใจมันคืออะไรนะแต่ว่าเอ้า เฮ้ยแต่ว่าเดี๋ยวพี่ชี่จะลองศึกษาดูนะคะว่าสายล่อฟ้าหรืออะไรนะมันทำอะไรได้นะพี่ชี่ว่าถึงตอนนี้คงไม่มีใครดูพี่ชี่แล้วมั้ง <laughs> คนอื่นเขาน่าจะแบบกดไปดูวิดีโออื่นแล้วอะ <laughs> เขาคงเบื่อมั้งว่าพี่ชี่ทำอะไรเนี่ยวิดีโอไร้สาระจังเลยถ้าใครยังดูอยู่ตรงนี้นะคะช่วยคอมเมนต์ว่าอืมสงสารพี่ชี่จังให้หน่อยนะ <laughs> พี่ชี่จะได้รู้ว่ามีใครยังดูพี่ชี่อยู่หรือเปล่านะ ใครยังดูถึงตอนนี้คอมเมนต์ว่าสงสารพี่ชี่จังเลยนะคะ พี่ชี่จะได้รู้นะคะว่ามีคนยังดูพี่ชี่อยู่หรือเปล่านะ <laughs> โอเค พี่ชี่ว่าตรงนี้มันน่าจะมีอะไรที่ให้เราแบบไปผจญภัยแล้วก็ไปหาของได้นะคะคุณรู้ไหมว่า iron อยู่ที่ไหน อ๋อหรือคุณรู้ พาพี่ชี่ไปหน่อยสิ นี่แน่แค่นี้เหรอโอเค <laughs> พี่ชี่ไม่ได้ตั้งใจตีเขานะมือพี่ชี่ลั่นเฉยๆนะคะอืม ตรงนี้คืออะไรแล้วนะอ๋อพี่ชี่จำได้ว่าพี่ชี่เคยมาตรงนี้แล้วนี่ โอเค เฮ้ย นี่ก็เป็น episode ที่น่าเบื่อที่สุดเลยนะเนี่ย <laughs> พี่ชี่ก็ไม่รู้จะทำอะไรดีอ่ะอืม สร้างบ้านก็สร้างเสร็จแล้วมันเป็นบ้านที่น่าเกลียดที่สุดเลย เอ่อปลูกข้าวก็ปลูกแล้ว นั้นไปหา iron iron ที่พี่ชี่ก็เกลียดขี้เกียจหาแล้วว่าพี่ชี่ทำอะไรดีเนี่ย โอ้ my god นี่มันก็จะมืดอีกแล้วเหรอเนี่ย เจ้ามาน้อยนั้นพี่ชี่ขอนอนก่อนนะมันมืดอีกแล้วอ่ะชี่วันนี้ยังไม่ได้ทำอะไรเลยนะเนี่ย เฮ้ยคุณ เอ็น พี ซี ค่ะมีอะไรให้พี่ชี่ซื้อไหมแต่พี่ชี่มี iron แค่อันเดียวเองนะขายอะไรพี่ชี่หรือเปล่า อย่าตกลงไปนะไม่นั้นขึ้นไม่ได้นะ เอ่ออู้เขามีกางเกงด้วยแต่ว่ามันแพงมากเลยพี่ชี่ไม่มีสักอันเลยอ่ะมันมืดแล้วเรากลับไปนอนดีกว่าอ่าเช้าวันรุ่งขึ้นแล้วนะคะ โอเคพวกเราก็ได้ม้าตัวหนึ่งวันนี้ episode นี้ก็ได้ม้ามาตัวหนึ่งได้บ้านแล้วก็ได้ไม่ใช่ได้ iron แล้วก็ได้ปลูกข้าวด้วยโอเคพี่ชี่ว่า episode นี้ก็น่าจะจบเพียงเท่านี้แล้วนะคะวันนี้เราก็ได้ม้ามาแล้วนะคะ พีชชี่ก็ไม่รู้เหมือนกันนะว่าเราจะทำอะไรดีเอ่อถ้าใครอยากเห็นพีชชี่ทำอะไรใน episode หน้าก็อย่าลืมคอมเมนต์มานะคะ เพราะว่าเอาจริงๆพีชชี่ก็ไม่รู้ว่า Minecraft มันควรจะทำอะไรบ้างนะ ชี่ก็เล่น Minecraft แต่ว่าก็เล่นแบบสร้างบ้านแล้วก็อยู่แล้วก็วิ่งเล่นเองนะ <laughs> พีชชี่ไม่รู้เลยว่าจะฆ่ามังกรยังไง ถ้างั้นถ้าใครมีทิปดีๆบอกพีชชี่ก็คอมเมนต์มาบอกนะคะ แล้วก็ใครอยากใครมีชื่อที่สามารถตั้งชื่อให้ม้าตัวนี้ได้ก็อย่าลืมคอมเมนต์มานะคะ ว่าอยากให้พีชชี่ตั้งชื่อตัวนี้ว่าอะไร แล้วก็ก็จบแล้วนะคะสำหรับวิดีโอของวันนี้ขอบคุณมากๆนะคะ ที่เข้ามารับชม ใครชอบอย่าลืมกด subscribe เป็นกำลังใจให้พีชชี่ด้วยนะคะ แล้วก็กดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปต่อไปในอนาคตนะคะ แล้วเจอกันใหม่ในวิดีโอหน้า บ๊ายบาย